สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอัปเดตทุเรียนหมอนทองนะครับหนึ่งปี หนึ่งปีกว่านะครับประมาณสองเดือนครับ ถือว่าน่าพอใจมากนะครับดูใบครับ ยอดเพิ่งแต่ยอดใหม่นะ ครับ โอเคเราไปดูต้นต่อไปนะครับ ครับผม ต้นนี้ก็ สวยเหมือนกันนะครับ ถือว่าน่าพอใจมากๆครับ เป็นดินทรายนะครับ วิธีดูแลของผมนะครับผมใส่ปุ๋ยมั่วๆนะครับ ส่วนมากจะใส่ปุ๋ยของอินทรีย์เคมี บางครั้งก็อินทรีย์อย่างเดียวนี่ก็ผมใส่ขี้แพะ ขี้แพะนะครับอ๋อพูดไทยไม่ชัด นะครับผมใส่ขี้แพะนะครับ รอบๆโคนนะ ผมว่าน่าจะไม่ขึ้นเชื้อรานะ ดูว่าผมใส่เยอะอยู่นะ ผมใส่ ประมาณสิบกิโลได้นะครับรอบๆโคน นะครับ ไปดูต้นต่อต้นต่อไปนะครับ กิ่งเขากำลังขยาย ขยาย ใหญ่ขึ้นนะ นะครับ ผมอธิบายไม่ค่อยเป็นนะครับก็ก็ดูดูต่อไปนะครับดูเรื่อยๆนะ นะครับ ดูนะฮะดินฮะ ดินทรายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ดูลำต้นกล้วย อ้วนนะ โอเคตัวนี้ก็สวยนะ ถือว่าน่าพอใจมากมีส่วนนี้มีประมาณยี่สิบสี่ต้น อ่ะต้นที่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยขึ้นนะประมาณ สองสามต้นโดยประมาณนะที่ที่ที่มันมันไม่ตายนะแต่แต่มัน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 ไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ค่อยขึ้น นะครับ เนาะกล้วยอ้วนมากครับ ตัวนี้ก็ลำต้นใหญ่มากนะแต่ยอดไม่ค่อยมี กิ่งไม่ค่อยมีไม่ค่อยขยายขึ้นนะ แต่ลำต้นเขาใหญ่มากเลย ดูฮะ ในบรรดาสวนทุเรียนแปลงนี้ ต้นนี้ต้นเดียวที่ที่ลำต้นใหญ่ที่สุด นะครับ โอเคนะครับผมอัปเดตมาแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ครับ สวัสดีครับวัสสลาม